ตรงนี้เป็นพระกริ่งนะครับ พิมพ์วิมุตติสุขนะครับ สายวัด บวร ว่าองค์นี้เสียงกริ่งดังเพราะนะครับ ก้นมีรอยจาน นี่ โลหะ เก่า นะครับ เป็นสำริดเก่า นะครับ ก่อน สองพันห้าร้อย แน่นอน เป็นพระกริ่งที่กริ่งดังดี แล้วก็มีความเก่านะครับ เนี่ย ในซอกเรายังเห็นมีคราบดินหล่อเล็กๆ ติดนิดๆนะครับ อยู่ในซอกนะครับผม ตรงหน้าพระเราก็จะเห็นมีตามุ้งขึ้นนะครับ พระกริ่งพิมพ์นี้เรียกว่าพิมพ์วิมุตติสุขนะครับ ซึ่งข้อมูลหายากครับ แต่ว่าที่นำเสนอเพราะว่า มีพี่ๆบางท่านนะ เอฟ ซี ชอบ ในการสะสมพระกิ่ง นะครับ อาจจะถูกตาต้องใจนะครับเนี่ยเกล็ดกระดี่ตามุ้งนะครับ แต่ตามุ้งจะละเอียดนะครับ เป็นเหมือนฟิลเตอร์ครอบไว้นะครับ จะไม่จะไม่เป็นตามุ้งใหญ่เหมือนเนื้อพวกเนื้อตะกั่วนะครับ องค์นี้สวยมากนะครับรอพี่ๆผู้มีบารมีมานิมนต์นะครับ สวัสดีครับ